วันนี้เราจะมาเล่น challenge ตัวเอง ผ่านโอไฮโอแบบตัดต่อนิดเดียว ผมจะเป็นคนชอบตัดต่อเพราะว่ากลัวเวลาที่การอัดคลิป YouTube มันจะหมด ผมเป็นอย่างนั้น ก็เลยชอบตัดต่อเยอะ ซึ่งวันนี้เราจะมาตัดต่อแค่นิดเดียว เกม bug ๆหน่อยนะครับ แป๊บหนึ่ง ขอไปเติมเน็ตตัวเองแป๊บ ตอนนี้เติมมาแล้ว เติมเน็ตมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขอปิดก่อน โอไฮโอน่าจะเป็นด่านที่สายฟรีถูกใจสิ่งนี้ เพราะโอไฮโอเป็นด่านที่เป็นการสุ่ม unit หรือว่าเรียกง่ายๆ เล่นผ่านได้แม่แบบฟรีๆแต่มันก็อยู่กับความเก่ง ว่าแต่ละคนความเก่งจะเป็นยังไง ที่แย่หรือว่าดวงร้าย มันก็จะสุ่มได้ตัวเงี้ยเงี้ยไม่ดิ ตัวตะกรวดตะกรวดอ่ะ ประมาณเนี้ย คนเก่าไปดูมาแล้วแม่งชอบพูดคำไปพูดแม่งโคตรแม่งโคตรพูดคำหยาบชิปตืดนั่นแหละครับ ผมไม่พูดคำหยาบครับ ผมจะพูดแค่ชิป ที่ผมพูดคำหยาบ อะไรอยู่วะ คลิปนี้จะหยุดลง ที่ผมเผลอพูดแม้แต่นิดเดียวอย่างเช่นคำว่าซั่วอย่างเช่นคำว่าซั่วซั่วซั่วไม่ใช่ชั่วนะไม่ใช่ซั่วชั่วชั่วชั่ว อย่างเช่นคำว่าชั่วนะครับ เป็นต้น ว้าวช่องเราต้องเริ่มควบคุมคำหยาบหลังจากไอ้คนเก่าโคตรพูดคำหยาบอย่างเช่นคำว่าชั่ว กีดีดูไปดูคลิปเอ็นเลยที่เขาทำมาใหม่ๆสดๆได้นะ เขาพูดว่ากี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 เขาพูดว่ากีไอโชว์เฟสหน้ากีกีหมายถึงอะไรอ่ะมันคืออะไรสักอย่างนี่แหละมาผอโรงเรียนชอบโมเดลมันนะที่เป็นผู้ชายนะที่ชอบเลยเพราะว่ายังไง มันดูเป็นโมเดลที่อิสระดีอะ โป้โป้โป้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอออันนี้มันดังเกินไปนะผมรับไม่ได้ มันดังเกินไป นี่หอโรงเรียนเลเวล2เมื่อกี้นี้ไม่ได้เบาเสียงให้ท่านผู้ชมเลย เดี๋ยวจะให้ฟังใหม่ เดี๋ยวจะให้ฟังแบบสุดเสียงแล้วก็ให้ฟังใหม่อีกรอบนึงนะ คือมันดังมาก Last ทุกคนอันนี้มันคืออะไรอ่ะ บอกผม ที่รู้ก็บอกผมหน่อยนะ ไอ้เจ้า last 7 วัน 9 ชั่วโมง 6 นาที เวลาที่เราเล่นไปเหรอ ทั้งหมด เราเคยเล่นไปเหรอวะ เฮ้ย ไม่ ไม่ <laughs> ไม่ใช่อย่างนี้แล้วมันแบบเงียบเหงาอะ มีแท้งผลิตรออีก หน้าเก๋ เสียผู้หญิง แต่ผมพูดเกินไป ทุกคนครับ ผมพร้อมแล้ว เอ้ย เอ้ย ผมบอกก่อนเลย เขาอะไม่สมควรมาอยู่ตรงนี้ คลิปคอกแมน นายต้องออกไป ช่วยด้วยนะ นี่ เสียงมาดิ เสียงมันไม่ได้ดังแล้ว ดูทุกคน โอ้ย โอ้ย ที่ส่งพลังมานี่คือฮามาก <coughs> คลิปจะยังไม่ลงนะครับ คลิป ผมขอบอกไว้ว่าจะลงทีเดียว ไอคลิปเที่ยงคืนนั้นน่ะ ผมจะลง งั้นผมจะลงตอนมืดๆเลยนะ หรือว่าตอนนี้ที่เรากำลังจะลงคลิปอยู่ เพราะว่าเราต้องทำให้ผลตอบสนองของช่องเราดีที่สุด เพราะว่าเราทำแค่เสาร์อาทิตย์เราก็ต้องทำคลิปเยอะๆเพราะที่เราไม่ทำคลิปเยอะๆมันจะตกหมด ทุกคนก็อาจจะรู้นะ ใช่ไหมหรือว่าทุกคนไม่รู้อะ ไอคนที่ทำช่อง YouTube อะจะรู้ว่าที่ ว่ามันจะได้ตังค์ด้วย ต้องเป็นมันจะเป็นความรู้หลักๆของ YouTube เลยก็ว่าได้ ตอนนั้นผมว่าโดนไอ้เจ้าแอสโตนั้นเสยคางเสยฐาน รอบนี้ที่มันมาอีกผมเอาโกลเด้นเสยคางมันกลับอะมาดิ ฟิวเจอร์ โกลเด้นฟิวเจอร์บอกไม่กลัวเสยคาง เสยคางหมดใช่แต่ต้องเสยคาง เพราะว่าไอ้เจ้าโกลเด้นอะ เจ้าฟิวเจอร์เฉยๆอะมันจะแบบ พุ่งเข้าไปต่อยใช่ไหม แต่ว่าโกลเด้นอะผมเพิ่งสังเกต เพราะมันเปลี่ยนโมเดลให้กลายเป็นเสยคาง บอกให้ผมอยากให้ท่าน ผู้ชมดูแบบตอนมันเสยคางมากเลยแม่งโคตรสวย เนี่ยดูเสื้อ ทุกคนไม่ต้องห่วงว่ามันจะโหลดเพราะว่า มี แต่เราจะวาง repair drone ไปทำไมวะ เพราะว่าไอ อันนี้ก็ เปรียบ เทียบ infinite ที่มากกว่า5ขึ้นไปนี่คือ เขาจะกลายเป็นเปรียบเทียบ จุดเวลา โหมด God โหมด God แต่ลืมว่าโหมด God ของไททันคองแมนนั้นน่ะ มีประสิทธิภาพที่แข็งแรงมาก มาก เพราะว่าโหมด God ของไททันคองแมนนั้นคือการหยุดเวลา ลาแบบนานๆ30 วิ แล้วก็สามารถแล้วก็บวกระยะการโจมตีของเขา ให้เพิ่มได้ หรือว่าจะเอาเป็น step combo step combo การใช้โหมด God ของ Titan Clockman นั้นมีอีกโหมดหนึ่งที่ชื่อว่า Lightning Time Stop ตัวผู้ใช้นั้นจะเปล่งประกายไฟฟ้าออกมาแล้วก็จะมี ทั้งหมด30 30 วินาทีซึ่งเก่งมาก ไม่เก่ง เก่ง เพราะว่าสามารถสู้ได้ ที่สามารถสู้ สามารถใช้พลัง ลาแบบไท Lightning Time Stop แบบเชี่ยวชาญนั้น Titan Clockman จะเป็นตัวที่โหดมากๆ เพราะน้องอ่ะ คือมันเชี่ยวชาญไง การหยุดเวลาน้องมันเชี่ยวชาญ เอาพูดเล่นใน skill Lightning Time Stop ทุกคนก็รู้ว่า Titan Clockman มันมีแค่ Ultimate ผมก็รู้ว่าผม กาว เนี่ย กาว นี่ดูกาวนั่นแหละ มันก็เป็นของก็ Golden Future Last Clock เพราะว่าตัวหนึ่งตัวต่อหนึ่ง skill จำไว้เดี๋ยวคุณโดนหลอกว่า เฮ้ย Ultimate Titan Clockman อ่ะ มันสามารถใช้ skill นี้ด้วยนะ น่าอีไก่เอ้ยพี่บีไม่มี Ultimate Titan Clockman ลงไอเลทไม่ได้หรอกที่โดนเพื่อนแกล้งหรือโดนเพื่อนด่า ด่าแบบนี้อะ ว่ามันมี skill อะสมมุตินะ เผื่อมีคนโดนว่า จำไว้เกมนี้เกมเด็กเอ๋อเพื่อนผมบอกว่าเกมนี้เกมเด็กเอ๋อ ความจริงอันเนี้ยมันก็เพื่อนมันอ่ะก็แค่เอาเจ้า golden อ่ะไปวางไว้เนียนๆ อย่างเช่นซากปรักหักพังตรงนี้ แล้วก็แอบกด skill ตรงนี้ แล้วก็บอกว่ามันแข็งแกร่ง หรือบางทีเอาไปแอบไว้ที่เนียนๆอ่ะที่แบบ เราไม่สังเกตเราไม่ชอบสังเกตหา มันก็จะไปหา จากตรงเนี้ยตรงนี้วางไม่ได้เนาะ เนี่ยโอ้โห hyper what the fuck ทุกคน อ่ะ ทุกคนดูดิ โคตรเท่ โคตรเท่เลยช็อตนี้ โอ้ hyper